สวัสดีครับ สวัสดีวันอังคารที่แปดนะครับ ธันวาคมสองห้าหกสามนะครับผมเช้าวันนี้นะครับ ก็ จะมีต้นไม้มาขายนะครับ <laughs> เนื้อหาสาระยังไม่มีนะครับนะครับ มีต้นไม้มาขายเออเดี๋ยว วันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาบอกอะไรสักนิดๆหน่อยเป็นความโง่ของผมนะครับอ่ะเดี๋ยวจะมาบอกกันนะครับ เนี่ยพอดีเมื่อคืนผมนั่งแท่นไปนะครับ อ่าผมนั่งแท่นชวนชมนะครับนั่งแท่น พอผมนั่งแท่นไปนะครับยุงมันกัดนะครับ ยุงมันกัดตอนกลางคืนนะครับ คราวนี้ผมก็ ใช้อันเนี้ยนะครับยากันยุงเนี่ยนะครับ คราวนี้ใช้ยากันยุงฉีดตามขานะครับฉีดตามขาเสร็จปั๊บ แล้วคราวนี้ยากันยุงนะครับ มันยุงมันบินว่อนตามต้นต้นไม้นะครับผมก็เลยใช้เนี่ยฉีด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  ผลปรากฏว่าตอนเช้านะครับ เนี่ยนะครับ ใบมันเป็นอย่างนี้นะครับ ใครที่มียากันยุงจะไปฉีดใกล้ต้นชวนชมนะครับ นี่ครับ ใบเหมือนกับจะไหม้นะครับแล้วผมได้ตัดทิ้งยอดนี่เหี่ยวเลยนะครับ นะครับยอดเหี่ยวเลยนะครับเป็นความโง่ของผมเองนะครับ ไปฉีดยากันยุงใกล้ต้นชวนชมนะครับฉีด ไม่ควรใช้นะครับไม่ควรไปฉีดใกล้นะครับไปฉีดควรไปฉีดไล่อย่างนี้นะครับ ครับเพราะฉะนั้น ระวังนะครับก็ไม่คงจะไม่มีใครเหมือนผมหรอกเนาะเพราะว่าผมอาจจะทำงานตอนแบบ กลางคืนนะครับบางครั้งทุ่มหนึ่งอย่างเงี้ยนะครับยุงมันเยอะนะครับผมก็ฉีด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 นะครับฉีดไล่เห็นมันบินว่อนผมก็ฉีดเลยฉีดตามมันโดยไม่ได้คิดว่าต้นไม้นะอยู่ข้างหลังนะครับโดนยากันยุงนะครับเป็นแบบนี้เลยนะครับ ฮะ เหี่ยวเลยนะครับไม่รู้จะรอดหรือเปล่านะครับผมได้ตัดยอดทิ้งหมดเลยนะครับ เนี่ยใบมันไหม้เลยนะครับ โอเคนะครับ วันนี้ <laughs> นะฮะก็ เลย ตื่นเช้าๆมานะครับก็ขึ้นมาดูดอกไม้นะครับก็เห็นยอดเหี่ยวด้วยนะครับเมื่อกี้นะครับผมตกใจผมคิดว่ามันเน่าเกิดจากอะไรนึกขึ้นได้อ๋อยากันยุงนะครับ นะก็เลย <coughs> ขออภัยนะ วันนี้ก็มีนะครับดอกไม้นะครับประมาณสิบกว่าเบอร์นะครับแล้วก็ ต้นเจ็ดสิบบาทอีกสิบกว่าเบอร์นะครับ มาให้นะครับคุณลุงคุณป้านะครับได้ได้เลือกดูนะครับเผื่อจะมี ใครโดนใจอะไรบ้างนะครับ อันนี้ที่เห็นขาวๆนี่คือปูนขาวนะครับ อ่าแล้วผมจะบอกอีกวิธีหนึ่งนะครับ คือปูนขาวเนี่ยนะครับช่วยลดความเป็นกรดของดินนะครับ ดินพวก ขี้ไก่ขี้วัวที่สมมุติว่าเราใส่ เราใส่เยอะเกินไปนะครับ ขี้ไก่ขี้วัวที่เราใส่เยอะเกินไปแล้วมันเค็มนะครับ มันเค็มมันเป็นกรดนะครับเราก็ใช้ปูนขาวโรยๆก็ได้นะครับแล้วก็ป้องกันเชื้อราได้ดีมากนะครับ ปูนขาวเนี่ย พอมันลดความเป็นกรดนะครับเชื้อราจะไม่ค่อยชอบนะครับแล้วก็จะโรคเน่าก็จะห่างนะครับ นะฮะโอเคนะครับก็ไม่ขอพูดมากนะครับ ไปดูต้นที่หนึ่งกันเลยครับต้นที่หนึ่งนี่นะครับ ราคา สี่ร้อย บาทนะครับแดงกุหลาบแบบนี้ยังไม่เห็นมีใครเอาสักทีเนี่ยต้นนี้นะครับ ผมก็ว่ามันสวยนะครับดอกมันสวยดีนะครับ เนี่ยนะครับ ดอกมันสวยกิ่งก้านก็หลายกิ่งนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ผมก็ยังงงนะครับว่าเอ๊ะ มันเป็นเพราะอะไร <laughs> หรือว่ายังหรือว่าแดงมันเยอะแล้วนะครับอ่ะสี่ร้อยบาทนะครับต้นที่หนึ่งนะครับต้นที่สองนี่ม่วงทับทิมนะครับ แบบนี้นะครับ อ่าม่วงทับทิมนี่นานๆจะมาทีแล้วก็จะมีน้อยนะครับ นี่แบบนี้นะครับผมนี่ฮะ อ่าสวยนะครับ ต้นนี้นะครับมีสองสีด้วยนะครับอีกสีหนึ่งเป็นแดงซ้อนอีกต่างหากนะครับเนี่ย นะครับ อ่าต้นนี้ห้าร้อยบาทนะครับนี่ครับ กระถางสิบสองนิ้วนะครับผม ห้าร้อยบาทนะครับผม อ่าต้นที่สามนะครับแดงอุดมทรัพย์นะครับต้นนี้ก็เหมือนกันนะครับ ผิวสวย ผิวสวยดอกสวยกิ่งสวยนะครับคอใหญ่นะครับผมก็ยังงงว่าไม่มีใครเอาไปสงสัยผมจะได้เก็บไปเองหรือเปล่านะครับก็เลยมารีวิวขายดู <laughs> มารีวิวขายใหม่นะครับ ต้นนี้นะครับ สามร้อยห้าสิบนะครับ ใครจะเอารีบเลยนะครับสามร้อยห้าสิบโขดใหญ่มากเลยนะครับ ได้ไปนี่ถือว่าคุ้มนะครับเนี่ยผมลดให้แล้วนะครับสามร้อยห้าสิบนะครับ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันไม่ใช่น้อยๆนะครับโขดหนักมากนะครับ อ่า อุ๊บดูเทียบจากมือผมนะครับ นี่นะครับ ใหญ่นะครับแดงอุดมทรัพย์นะครับ เอาไปพอมันออกดอกเนี่ยตกแต่งดีๆนะครับอือนี่หนักนะครับโขดตัวนี้หนักนะครับ แดงอุดมทรัพย์ครับสามร้อยห้าสิบบาทนะครับ ใครได้ไปเนี่ยถือว่าคุ้มนะครับโขดขนาดนี้นะครับ เบอร์สี่นะครับ เบอร์สี่นะครับดอกก็เป็นแบบนี้นะครับ นี่ แดงเหมือนกันครับแดงซ้อนนะครับ เบอร์สี่ครับแดงละเลือเลยนะครับ เบอร์สี่นี่ก็สี่ร้อยนะครับเบอร์สี่นี่สี่ร้อยนะครับเบอร์ห้านะครับ เบอร์ห้าจะไปไวหน่อยนะครับเบอร์ห้ากระถางสิบนิ้วนะครับดอกแอปเปิลนะครับ นี่นะครับดอกแอปเปิลนะครับสวยๆแบบนี้นะครับ นะ ดอกตูมกำลังจอนะครับ ดอกแอปเปิลนี่นะครับ เบอร์ห้านี่ เบอร์ห้านี่เอา สี่ร้อยครับเบอร์ห้านะครับสี่ร้อยนะครับดอกแอปเปิลหายากนะครับ <coughs> โคตรใหญ่นะครับเบอร์ห้านะครับสี่ร้อยนะครับ เบอร์หกนะครับผม เบอร์หกนี่ดอกแบบนี้นะครับ เบอร์หกนี่ดอกนี้นะครับ นี่ ชึบ นี่เบอร์หกดอกนี้นะครับ มันยังบานไม่สุดเลยสิเนาะ นี่เบอร์หกสามร้อยนะครับเบอร์หกนะครับสามร้อยนะครับ นี่เบอร์หกนี่สามร้อยนะครับดอกตูมกำลังมีครับ เบอร์เจ็ดนะครับไอ้ต้นนี้ก็เหมือนกันนะครับเอ๊ะหรือว่ายังไม่มีคนชอบ เบอร์เจ็ดนี่ขาวแบบนี้นะครับขาวอมชมพูแบบนี้ครับสวยนะครับ เบอร์เจ็ดนี่ สองร้อยเอาไปเลยครับสองร้อยนะครับเบอร์เจ็ดนี่นะครับ นะครับ เบอร์แปดนะครับ มาเบอร์แปดกันบ้างนะครับเบอร์แปดกระถางสิบนิ้วนะครับ กระถางสิบนิ้วนะครับผมนี่ดอกแบบนี้นะครับเบอร์แปด สวยนะครับเบอร์แปดก็สวยนะครับ กระถางสิบนิ้วนะครับ นี่ เบอร์แปดนะครับ เบอร์แปดเท่าไหร่ เบอร์แปดนี่เอาไปเลยนะครับสามร้อยห้าสิบนะครับผมเบอร์แปดสามร้อยห้าสิบนะครับ เบอร์เก้านะครับเบอร์เก้า เบอร์เก้าแบบนี้นะครับเบอร์เก้า นี่สวยๆมากนะครับเบอร์เก้า อ่าใครทันก็ทันนะครับนานๆมีทีนะครับเราดอกแบบนี้นะครับ เบอร์เก้านี่ร้อยห้าสิบนะครับถูกไหมนะครับเอาเลยนะครับร้อยห้าสิบนะครับ เบอร์สิบ นะครับเบอร์สิบนี่ ต้นเล็กหน่อยนะครับแต่ดอกไม่เล็กตามนะครับ นี่ต้นเล็กแต่ดอกไม่เล็กนะครับดูนะครับ ต้นเล็กแต่ดอกไม่เล็กนะครับเบอร์สิบนี่ร้อยสามสิบนะครับ เบอร์สิบเอ็ดนะครับนี่ คริสต์มาสหรือเปล่าเนี่ยนะครับ นี่ ใครเห็นสวยๆแบบนี้นะครับดอกแบบนี้นะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าดอกคริสต์มาสหรือเปล่านะครับ นะครับเบอร์สิบเอ็ดนะครับผมตอนวันนั้นมันไม่ออกดอกนะครับคนเลยไม่เอาไปนะครับ เบอร์สิบเอ็ดนี่นะครับเอาไปเลยนะครับสองร้อยนะครับต้นนี้นะครับ อ่าใครได้ใครทันก็บอกมานะครับใครไม่ทันก็ไว้คราวหน้านะครับ เบอร์สิบสองนะครับ เบอร์สิบสอง เบอร์สิบสองนี่ร้อยห้าสิบนะครับแบบนี้นะครับ เบอร์สิบสามนะครับ เบอร์สิบสามแบบนี้นะครับอืมขาวแบบนี้ นี่แบบนี้เลยนะครับขาวออกชมพูแบบนี้เลยนะครับ เบอร์สิบสามนะครับ เบอร์สิบสาม เบอร์สิบสามเบอร์สิบสามนะครับร้อยแปดสิบนะครับ ร้อยแปดสิบนะครับขวดจะเล็กกว่าเบอร์ ขวดขวดจะเล็กกว่าเบอร์เจ็ดหน่อยนะฮะนะฮะเบอร์สิบสามนะครับ โอเคนะครับคราวนี้มาดูสี สีม่วงต้นเล็กๆนะครับนี่ ม่วงต้นเล็กๆพวกนี้นะครับ มีถึงสิบสองเบอร์นะครับมีถึงสิบสองเบอร์นะครับ มีถึงสิบสองเบอร์นะครับมีม่วงด้วยแล้วก็ปนด้วยสีอื่นด้วยนะครับอันนี้น่าจะเป็นสีเหลืองนะครับเหลืองโขดอ้วนนะครับนี่นะครับ เบอร์เก้านี่เหลืองโขดอ้วนนะครับ เบอร์หนึ่งนี่ม่วงนะครับเบอร์หนึ่งนี่ม่วงนะครับเบอร์สองก็ม่วงนะครับพวกนี้ต้นละเจ็ดสิบบาทนะครับ ต้นละเจ็ดสิบบาทนี่สีม่วงหมดนะครับ อันนี้ก็เป็นใบ ใบสวยนะครับอันนี้พวกเขาเรียกใบสวยนะครับเนี่ย อ่าเขาเรียกโชว์ใบนะครับนะครับ โชว์ใบ นี่พวกนี้จะสวยใบนะครับ เบอร์สี่นะครับเบอร์สี่เห็นไหมครับเบอร์สี่อ่ะเบอร์สี่ อ้วนนะครับไม่ใช่ไม่อ้วนนะครับม่วงเหมือนกันนะครับเบอร์ห้าอ่าพวกใบสวยอีกแล้วนะครับเบอร์ห้านะครับ ไอ้พวกนี้พอตัดแต่งเป็นพุ่มแล้วมันจะสวยนะครับพวกใบพวกนี้นะครับเบอร์หกขดเอี้ยวนะครับม่วงเหมือนกันนะครับ เบอร์หกขดเอี้ยว เบอร์เจ็ดนะครับ เบอร์หกนี่ม่วงป่ะเนาะ เบอร์หกนี่ เบอร์หกนี่ ถ้าไม่ม่วงก็โพไซดอนนะครับเบอร์หกนะครับอ่าขออภัยนะเพราะว่าใบเนี่ย คล้ายๆกันคล้ายๆกับโพไซดอนนะครับเบอร์เจ็ดโขดเอี้ยวนะครับไม่ใช่ม่วงนะครับตัวนี้ไม่ใช่ม่วงนะครับแต่โขดเอี้ยวนะครับเจ็ดสิบบาทเหมือนกันนะครับเบอร์แปดนะครับ โขดกลมโขดอ้วนนะครับนี่นะครับโขดกลมโขดอ้วน ม่วงนะครับตัวนี้ ตัวนี้ม่วงนะครับ อ่าเบอร์แปดนะครับเจ็ดสิบบาทนะครับ เบอร์เก้า อ่าเหลืองนะครับอ่าไม่ใช่ม่วงนะครับเบอร์เก้านะครับเจ็ดสิบบาทนะครับ เจ็ดสิบบาทเบอร์สิบก็เจ็ดสิบบาทนะครับ เบอร์สิบเอ็ดก็เจ็ดสิบบาทนะครับ เบอร์สิบเอ็ดเจ็ดสิบบาท เบอร์สิบสองนี่โขดสวยนะครับ นี่โขดสวยนี่แบบนี้นะครับ ใครอยากได้ก็เอาไปเลยนะครับต้นนี้นะครับ ร้อยหนึ่งครับต้นนี้พิเศษหน่อยนะครับ ดอก จอดอกแล้วนะครับน่าจะเป็นดอกชมพูอมขาวแบบนี้ต้นนี้ นะครับจอดอกแล้วนะครับสวยนะครับ เบอร์สิบสองต้นเดียวนะครับร้อยหนึ่งครับ นอกนั้นเจ็ดสิบบาทหมดถ้าใครเหมาก็มีราคาพิเศษนะครับ นะครับเจ็ดสิบบาทฟรีค่าส่งเหมาหมดนี่ครับ ใครจะเอาก็บอกนะครับ มันมีค่าสีด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่ามีสีม่วงอย่างเดียวสีม่วงอาจจะมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกต้นนะครับสีม่วงอาจจะหกต้นนะครับนอกนั้นก็เป็นสีอื่นหมดนะครับ นะโอเคนะครับม่วงนี่จะเป็นแบบไหนนะครับเอาม่วงเนี่ยผมจะให้ดูต้นนี้นะครับ นี่ อันนี้บานหลายวันแล้วนะครับบานหลายวันแล้วมันจะโรยแล้วนะครับ ม่วงนะครับ แบบนี้ ดอกดอกดอกที่บานใหม่ๆยังไม่มีนะครับ โอเคนะครับจากช่อง Bakh Thong channel นะครับก็ขอขอบคุณมากครับขอบคุณคุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอานะครับ คุณพี่คุณน้องทั้งหลายนะครับที่เข้ามารับชมคลิปจนจบนะครับผม สวัสดีครับ